โรงเรียน300ยอดวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2518 โรงเรียน300ยอดวิทยาคม เป็นโรงเรียนสหศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยเปิดสอนหลักสูตร English Program ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตร Intensive Program ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียน300ยอดวิทยาคม มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มีการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการตามองค์ประกอบทั้ง 5 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียน300ยอดวิทยาคม พร้อมทั้งบุคลากรทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาชาติ และแนวปฏิบัติการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษา พร้อมเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกมาเป็นข้อมูลสารสนเทศ และกำหนดเป้าหมายด้านคุณภาพการจัดการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โดยมีการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายใน มีการประชุมหัวหน้างาน คณะครู คณะกรรมการการประกันคุณภาพภายใน โดยมีรายละเอียดของมาตรฐาน องค์ประกอบตัวชี้วัด ประเด็นพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน หลังจากนั้นเผยแพร่ให้บุคลากรทุกฝ่ายได้รับทราบ และปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียน300ยอดวิทยาคม ได้สื่อสารและสร้างความตระหนัก และนำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ มีการประชุมเพื่อให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ความเข้าใจในเป้าประสงค์ และกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โรงเรียนเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอก ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน โดยเฉพาะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานของโรงเรียนเกิดจากการมีส่วนร่วมของหลายฝ่าย ซึ่งส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปตามที่โรงเรียนกำหนด โรงเรียนบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยรูปแบบ300ยอดโมเดล ที่กำหนดให้ครอบคลุมภาระงาน บทบาทหน้าที่ และสอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลง โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีการดำเนินงานตามแผนและปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปี มีการนิเทศติดตามและตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียน300ยอดวิทยาคม มีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน ที่สอดคล้องตามบริบทสถานศึกษา และเป็นไปตามที่กฎกระทรวงกำหนดไว้ และเพื่อให้การดำเนินงานประกันคุณภาพสถานศึกษาได้มาตรฐาน และมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา ที่ประกอบด้วยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก มีการประเมินโดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม น่าเชื่อถือ ตามที่กำหนดไว้ในคู่มือการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน โรงเรียน300ยอดวิทยาคม ได้จัดทำระบบสารสนเทศ ในการจัดเก็บข้อมูล ผลการดำเนินงานตามมาตรฐาน ผ่านระบบเครือข่ายของโรงเรียน โดยให้บุคลากรทุกฝ่ายดำเนินการจัดเก็บข้อมูล พร้อมทั้งประมวลผลเป็นสารสนเทศของโรงเรียน ให้ฝ่ายงานต่างๆ จัดทำรายงานคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตามลำดับ เพื่อสื่อสารแก่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบและมีส่วนร่วมเสนอแนะการพัฒนา ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนในพื้นที่บริการ เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียน300ยอดวิทยาคม มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียน300ยอดวิทยาคม มีระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม ในการพัฒนาผู้เรียนทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมนอกหลักสูตรต่างๆ โดยจัดทำโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย และนำผลมาพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการให้ข้อมูลผลการเรียนสะท้อนกลับแก่นักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียน300ยอดวิทยาคม ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการค่ายคุณธรรม โครงการส่งเสริมจริยธรรม จัดกิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันชาติและพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมสุนทรียภาพของนักเรียนด้านดนตรี ด้านทัศนศิลป์ นาฏศิลป์ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักประชาธิปไตย และภาวะผู้นำด้วยกิจกรรมสภานักเรียน พร้อมทั้งส่งเสริมนักเรียนให้ร่วมทำกิจกรรมกับหน่วยงานภายนอกต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียน300ยอดวิทยาคม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลายตามหลักประชาธิปไตย มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย และเติบโตเป็นพลโลกที่ดีส่งผลให้นักเรียนโรงเรียน300ยอดวิทยาคม ได้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ
ผลงานนักเรียน 1. มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร การคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการสอบทักษะวิชาการระดับชาติ สวช รางวัลชมเชยระดับประเทศ ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ
โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่ภาระ
ด้านคุณภาพครูและบุคลากร โรงเรียนมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน มีการจัดทำแผน โครงการ หรือกิจกรรม รองรับการพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียน300ยอดวิทยาคม มีการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ300ยอดโมเดล ควบคู่กับการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA มีปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพในรอบปีที่ชัดเจน มีการนำแผนสู่การปฏิบัติ มีการกำกับติดตาม นิเทศความก้าวหน้าของงานเป็นระยะ เพื่อให้การดำเนินงานเกิดความถูกต้องและมีประสิทธิภาพสูงสุด โรงเรียน300ยอดวิทยาคม มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความปลอดภัย มีสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและอุปกรณ์การเรียนการสอนเพียงพอ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และมีการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งนี้เพื่อใช้ในการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ครูได้พัฒนาวิชาชีพอย่างเต็มความสามารถ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียน300ยอดวิทยาคม มีวิสัยทัศน์และภาวะผู้นำ ส่งเสริมให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน สร้างความเชื่อมั่นและเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยจัดโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนที่กระจายอำนาจสู่การปฏิบัติ มีการบริหารจัดการแบ่งเป็น 3 ฝ่าย คือ 1. ฝ่ายวิชาการ 2. ฝ่ายอำนวยการ 3. ฝ่ายบริหารทั่วไป โดยมีรองผู้อำนวยการเป็นผู้รับผิดชอบ มีการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานที่ระบุขอบข่ายภาระงานที่ชัดเจน มีการนำระบบบริหารจัดการคุณภาพด้วยรูปแบบสามร้อยยอดโมเดลมาใช้ในการปฏิบัติงาน ครอบคลุมภาระงานของทุกฝ่าย มีการประเมินการดำเนินงาน โครงการ และการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจ มีความตระหนักในความสำคัญของงานประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาบทเรียนและสร้างนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ส่งเสริมการประกันคุณภาพทั้งในระดับห้องเรียนและระดับสถานศึกษา เพื่อสะท้อนการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่มีการพัฒนาที่ต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาในการช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพตามที่กล่าวมานั้น ทำให้โรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมได้รับการยอมรับจากชุมชน หน่วยงาน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง ว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพในการสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพสู่สังคมไทยและสังคมโลก